เออ
สงสารเนาะ
นี่ตะเข็บ
อะไรนะ
ชื่ออะไรอ๋อสุดารัตน์บุตรพรหมเหรอ
ชื่อนาเดีย
อะไรนะ
นาเดีย หนึ่งอาทิตย์มี7 วันเธอท่องได้ไหม
ได้
วันจันทร์
วันจันทร์วันอังคาร Saturday อย่างนี้เหรอ
เออ วันอาทิตย์
วันมาไม่เริ่มวันจันทร์ก่อนนะ
เอาวันอาทิตย์อ่ะ
วันอาทิตย์ทฤษฎี เธออยากให้เรายิ้มบ่อยดิ
ทฤษฎีเหรอ
เออ
เดี๋ยวฉันจะท่องให้เธอฟัง
ได้
Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Thursday วัน Accent ฉันดี
จ้า
RAT
RAT R R A T ลาดแรดแรด แรด
RAT
แรด
แปลว่า
ผมไม่ต้องแปลหรอก แรดแรดที่มันมีนอ
ไม่ใช่ rat คือหนู
อ๋อเหรอจริงเหรอ หนู เอาหนูไม่ใช่มิกกี้เมาส์เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
หนูบ้านนี่ภาษาอังกฤษมิกกี้เมาส์
เอาอ๋อ
ไม่ใช่
แรดแปลว่าหนู
แรดแปลว่าหนู BAT
BAT บัต แบทแบทแบท
bat แปลว่า
แบทข้าว
ปอ
พอได้พอได้
ถ้าเป็นพวก